ครับและที่เรายืนอยู่บริเวณนี้กับพี่กบนะครับก็คือเป็นฟาร์มปศุสัตว์
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งในของโครงการของกิจกรรม
ครับ ฟาร์มตัวอย่าง ของกิจกรรมครับ
นะครับ ปศุสัตว์ของโครงการฟาร์มตัวอย่างนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของแปลงหญ้านะครับ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้โรงเรียนที่เห็นจะเป็นโรงเดิมจะเป็นโรงเรียนเป็ดขุนนะครับ แต่เราลดขนาดเป็ดขุนลงมานะครับลงตอนนี้ก็กำลังจะปรับปรุงเป็นสำหรับโรงเรียนสำหรับเลี้ยงงัว
ครับ เลี้ยงวัว
ครับผม
ครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือพ่อพันธุ์
ใช่ครับพ่อพันธุ์
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของโครงการเลย
ใช่ครับตัวนี้พ่อพันธุ์ของโครงการ
กี่ปีแล้วครับโครงการไอพ่อพันธุ์ตัวนี้
พ่อพันธุ์ตัวนี้น่าจะเข้า6 7 8 ปีแล้วฮะ8 ปีได้แล้ว
8 ปีแล้ว
นะ
แสดงมีลูกมาเป็นร้อยละ
ก็ ไม่ถึงแล้วครับพอไม่ถึงอาจจะ10
ไม่ถึง
ตัวถึง10 กว่าตัว
ที่เคยไปดูที่ฟาร์มไทยเดนมาร์กนะฮะ ที่เขาบอกว่าพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งอะที่สามารถเอาน้ำเชื้อเขาออกมาได้
อ๋อครับครับ
อย่างนั้นนะตัวหนึ่งโอ้โหมีลูก
ใช่ได้เป็นร้อยเป็นร้อยบางทีรุ่นหนึ่งเป็นพันแต่ที่เขาไปเจือจางอีกทีหนึ่ง
เป็นร้อยเลย ครับ อ๋อ
เขาถึงได้เยอะไง
อ๋อ
ไม่ใช่คือเขามา
อันนี้คือเราเลี้ยงแบบทับธรรมชาติเลย
เราเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
ก็หมายถึงว่าถ้าชาวบ้านแถวนี้ที่เลี้ยงวัวอยู่ด้วย แล้วก็อยากจะได้พ่อพันธุ์ก็คือเราพ่อพันธุ์เรานี่ไปทับให้
ใช่ครับใช่สามารถยืมพ่อพันธุ์จากเราไปทับได้นะครับถ้าต้องการ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้เป็นบราห์มันผสมฮินดู
โอ้โห ประมาณ 7-8 ปีนะ ตัวใหญ่มาก
ครับผมครับนี่คือโตเต็มที่แล้วแต่ถ้าขุนอีกหน่อยนึงก็เป็นเกือบตันเนี่ย
ตัวนึงเหรอฮะ
ฮะเนี่ย รูปทรงขนาดนี้แล้วถ้าเราตอนแล้วถ้าขุนให้มันอ้วนหน่อยถึงตัน
นี่ตอนนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
ตอนนี้
วัวกำลังติดสัตว์
ติดสัตว์ เขาเรียก
ตัวเมียที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยฮะตอนนี้ดุมาก
ติดตัวเมีย
<laughs> นี่ถ้าเดินเข้าไปนี่เสร็จแน่ๆเลย หวงตัวเมียมาก ตอนนี้เรามีอยู่พ่อพันธุ์แค่ตัวเดียว
พ่อพันธุ์ตอนนี้เรามีเลี้ยงประมาณสามตัว
3 ตัวนะฮะ
นะครับที่เป็นพ่อพันธุ์อยู่
อาหารแล้วครับ
อาหารจะเป็นธรรมชาติครับ แปลงหญ้าธรรมชาติเพราะเรามีพื้นที่ ว่าพื้นที่แปลงหญ้าเยอะ
ของเรากว้างขวางนะฮะ
เราก็เน้นครับผมเราเน้นเป็นลักษณะของให้กินหญ้านะครับ
อย่างนี้เรานี่คือที่ขุดนี่ก็คือเป็นสระซึ่งเป็นฝาย
ตัวนี้จะเป็น
หรือเป็นลำราง
มันจะเป็นลำห้ว
เป็นลำห้วย
ยนะครับแต่เนื่องจากว่าเราลักษณะเราทำฝายกั้นนะครับตัวนี้ฝายกั้นตัวนี้เรากั้นกักเก็บน้ำด้วยแล้วก็กั้นเหมือนกับกั้นการชะล้างพังทละเหมือนก็ชะล้างทรายไม่ให้ลงไป ในลำห้วยให้ทำให้ตื้นเขิน
โอ้เสียงดัง
นะครับ
ตกใจ
จะให้ตื้นเขินตรงนี้พอมีช่วงหนึ่งเราก็จะทำการขุดลอก ออก
อ๋อครับแล้วน้ำนี่เราก็มาใช้ในโครงการได้อีก
นะครับ ใช่ครับผม
นี่โรงเลี้ยงวัวเราก็จะมีอยู่แค่บริเวณนี้
โรงเรียนเลี้ยงจะตรงบริเวณนี้ครับ
โรงเรียนนี่คือจะเป็นบริเวณนี้หมดเลย
ใช่จะเป็นที่เลี้ยงวัว
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกแพะพวกหมู
แพะ ครับผม
พวกเป็ด
ครับจะแยกกัน
ใช่ไหมฮะก็จะแยกกันอีกทีหนึ่งแต่อย่างวัวนี่เราไม่มีสินค้าแปรรูป
ครับ วัวไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
เราเลี้ยงไว้เฉพาะพ่อพันธุ์อย่างเดียว
ครับผมครับแล้วก็ลักษณะของการกระจาย
อ๋อ
อาจจะกระจายพันธุ์ที่ดีไปด้วยออกไปด้วยสำหรับคนที่สนใจเลี้ยง
ครับ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไปทับกับวัวของชาวบ้านเนี่ยแล้วเราได้อะไรตอบแทนบ้าง
ตัวนี้บางทีบางส่วนเนี่ยเราก็จะพิจารณาว่าก็อาจจะมีค่าทับ อะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่
อืม
นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะให้บางทีเราก็ไม่เรียกร้องอะไรบางทีแล้วแต่เขาจะให้เป็นค่าทับสำหรับพ่อวัว
ครับ อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
นะครับ
แล้วมีไหมที่เราจะต้องขยายพันธุ์ของมันเองต่อไป็
ก
ในวันหน้า
จริงๆแล้วเราวางแผนไว้เราจะขยายพันธุ์ของตัวเองนะครับก็อย่างเอาตัวเมียเข้ามาเลี้ยงนะครับแล้วก็เอาวัวพันธุ์ดีๆเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มนะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยเรามีพันธุ์พื้นเมืองพวกวัวพื้นเมืองที่ตัวเล็ก
อืม ครับ
ตัวเล็กโครงร่างเล็กเนี่ย
ก็อาจจะเอามาผสมกัน
เรามาผสมให้ตัวใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็สำหรับชาวบ้านอะไรที่สนใจก็สามารถซื้อไปแล้วก็ไปเลี้ยงของตัวเองได้
อ๋ออันนี้คือเรายังไม่ได้เริ่ม
ครับก็กำลังจะเริ่มทำ
กำลังจะเริ่มทำนี่เนื้อที่เราทั้งหมดนี่
ครับ วาง
กี่ไร่ฮะ
จริงๆแล้วพื้นที่ของโครงการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ400ไร่
ครับ
นะครับแต่ทำประโยชน์จริงๆเพื่อปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วจะอยู่ที่มา200กว่าไร่219ไร่
ก็ยังเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
ครับอีกครึ่งนึงเนี่ยเราจะเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ย แรงงานเรานะครับน้อยนะครับแรงงานเราน้อยพื้นที่ส่วนที่เราดูแลไม่ถึงเรา จะเป็นลักษณะของปลูกเป็นปลูกป่าทดแทนไป
เป็นปลูกป่าไป
ปลูกพวกไม้ใช้สอยนะครับที่เราใช้ประจำพวกไผ่
อือหือ
พวกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พืชยืนต้น นะครับพวกพืชก้ามปูพวกอะไรพืชบำรุงดิน
ก็เป็นผสมผสานไป
ใช่ครับใช่
อืม นี่อีกฝั่งหนึ่งที่ออกไปฝั่งโน้นน่ะก็เป็นที่ของเราด้วยใช่ไหมฮะที่ติดอยู่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พื้นที่นั้นก็จะเป็นของชาวบ้านแหละ
เป็นของชาวบ้านไปแล้ว
ที่ ใช่ครับ
อ๋อเราอยู่เฉพาะซีกของเขาฝั่งนี้
ครับผมพื้นที่ของฟาร์มจะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะอยู่โซนนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
นะครับ
อย่างนี้เราก็ยังมีที่น่าสนใจที่นี่อีกก็จะมีฟาร์มอย่างปศุสัตว์นี่จะมีนอกจากวัวแล้วก็จะมีหมู
ครับ
ใช่ไหมฮะมีหมูมีเป็ด
ครับ
แล้วก็มี
มีหมูมีเป็ดมีแพะ
มีแพะ
นะครับที่ว่าให้ดูหลักๆส่วนนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
กิจกรรมประมงก็จะมีพวกปลาทับทิมอะไรอย่างนี้
กิจกรรมประมงก็มี ครับผม มีปลาทับทิมปลาดุกมีกบ
ฮะ
นะครับมีเยอะ
แล้วก็ยังมีอ๋อมีกบด้วย
ที่กบที่เราได้ไปดูกันในบ่อกระเบื้องโค้ง
มีกบด้วยใช่ไหมฮะอ๋อจะมีกบ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้ก็คือเราจะพาไปเจาะแต่ละอย่างเลยนะครับคือเราจะไปเจาะทั้งแพะไปเจาะทั้งเป็ดไปเจาะทั้งหมู ฮะ ที่สำคัญก็คือ ท่านผู้ชมต้องแปลกใจแน่เพราะว่าหมูที่นี่ไม่ได้เป็นหมูพื้นบ้านธรรมดาทั่วไป
ครับ
เพราะหมูที่นี่เป็นหมูมาจากเมืองจีน
ใช่ ใช่
นะฮะก็คือเป็นหมูเล่าซาน
ครับ
ครับแล้วก็จะมีเป็ดก็คือเป็ด อีเหลียง
เป็นอีเหลียงครับ
แล้วก็จะมีแพะเฮ้ยแพะสีเล่าซาน
แพะเหล่าซาน
แพะเหล่าซานใช่ไหมฮะแต่หมูนี่จะเป็นหมูจีนหัว
ใช่ หมูจินหัว ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลก สำหรับบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่ครับใช่
นะครับ แต่รายการสภาชาวบ้านสัญจรเราก็จะ อยู่กับพี่กบและให้พี่กบเนี่ยพาไปเจาะแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มต้นนี่มาที่ปศุสัตว์ก่อน
ครับ
นะฮะ ส่วนเรื่องของพืชไร่เนี่ยก็คงจะต้องมารบกวนพี่กบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้นี่กว้างมากครับท่านผู้ชมครับไม่สามารถที่จะไปดูได้ทั่วถึงหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะเน้นๆเฉพาะปศุสัตว์อย่างเดียวคือท่านที่สนใจจะเลี้ยงอย่างเช่นวัวแพะหมูเป็ด
ได้ครับได้
กบ ปลานะฮะเราจะเน้นพวกนี้ทั้งหมดเลย
อ่า อ่า
นะครับและพวกนี้เนี่ยคืออยู่ในกิจกรรมของประมงกับปศุสัตว์
ครับผมใช่ครับสองตัว
แต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีนอกเหนือจากนี้
ยังมีนอกเหนือจากนี้อีกนะครับยังมีทั้งกิจกรรมเพาะเห็ด นะครับมีทั้งกิจกรรมการแปรรูป
ครับ
นะครับผมมีกิจกรรมไม้ผล
อ๋อเยอะเลย
นะครับครับ
ครับนี่เท่าที่พูดมานี่วันหนึ่งนี่คือไม่หมด
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะอยู่นี่ผมว่าเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่หมดเลยนะ
ครับครับผม
และนี่ที่นี่ก็คือฟาร์มตัวอย่าง ตามพระราชดำริบ้านบ่อหวี
ครับ
จังหวัดราชบุรีซึ่งอยู่ในอำเภอสวนผึ้ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นเนื้อที่400กว่าไร่
ครับ
แต่ที่ทำโครงการจริงนี่คือ200กว่าไร่
ครับผม
ก็ยังเหลืออีกตั้ง200กว่าไร่
ครับ
ในอนาคตนี่ที่นี่ถ้าสมบูรณ์แบบขึ้นมานี่คือเป็นอาณาจักรฟาร์มก็ว่าได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ครับแล้วอย่างพี่เนี่ยพี่อยู่ที่นี่มาเนี่ย พี่คิดว่ามีสิ่งไหนที่พี่จะเพิ่มเติมอีกในโครงการนี้ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนหรือเกษตรกร ที่คิดฝันเอาไว้ว่าจะต้องทำ
จริง จริงๆแล้วนะครับโครงการเนี่ย ภายในอนาคตเนี่ยเราอยากจะ ทำเป็น แหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ครับแหล่งท่องเที่ยว
อาจจะมีพวกโฮมสเตย์อยู่ด้วย
ครับผมมันจะมีบ้านพักนะครับไว้ให้พักนะครับภายในอนาคตนะครับ
ครับแล้วก็มีเป็นห้องประชุมสัมมนา
ตอนนี้
การเรียนรู้
ใช่ครับมีห้องการเรียนห้องให้สัมมนากันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรพวกนี้
ครับ อย่างในขณะนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยมีศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะหมายถึงว่าถ้ามาแต่เป็นการเรียนรู้แบบธรรมชาติ
นะครับ ก็ตอนนี้ ใช่ครับเรียนรู้แบบลักษณะของธรรมชาตินะครับผมแล้วก็การเป็นพาเดินดูกิจกรรมนะครับการบรรยายแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างการขั้นตอนการปฏิบัติ
ครับ ครับแล้วสาธารณูปโภคที่นี่อย่างไฟฟ้าเนี่ยเรายังใช้ของ
นะครับณปัจจุบัน ไฟฟ้ามี ก็ตอนนี้เราเรื่องไฟฟ้าเรื่องโทรศัพท์นี่ก็เรา ก็ใช้จากข้างนอกเราซื้อแล้วนะครับซื้อ
ซื้ อเขา ซื้อเขา
เพราะแต่สมัยก่อนนี่ เราจะมีระบบลักษณะของใช้พลังงานแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
นะเป็นหลักใช่
ตอนนี้ยังใช้อยู่ไหม
ตอนนี้ก็มีใช้อยู่
มีใช้อยู่บ้าง
นะครับผมมีใช้อยู่บ้างครับเป็นตัวเสริม
นี่ผมว่าผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยที่นี่นะครับก็ ลมมันจะแรงพอที่จะสร้างกังหัน
อื
ได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้
ก็ สร้างได้ครับเพราะก่อนหน้านั้นก็มาทดลองแล้วก็มีมาทดลองแล้วทดลองแต่เนื่องจากว่าที่เรามีตัวหนึ่งทดลองไปแต่มีปัญหาเรื่องลมแรง
เพราะลมก็มีอยู่ มันแรงเกิน
ใช่ครับมันแรงเกิน
อ๋อไม่ดีเหรอฮะแรงเกินเนี่ย
ไม่แรงเกินบางทีถ้าทดลอง ตัวที่เราทำมาเนี่ยทำมาแล้วมันต้านทานแรงลมไม่ไหวใบพัดมันจะหัก
อ๋อนี่ถ้าได้นี่ก็คือสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าขายให้โรงไฟฟ้าได้อีก
อะไรพวกนี้ ได้ครับได้ครับได้
นั่นก็เป็นโครงการในอนาคต
นั่นก็เป็นโครงการหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นมีการทดลองมาแล้วก็มีตัวทดลองมาแล้วแต่เพิ่งเอาออกไป
อ้าวเหรอครับ
ครับใช่เพราะมันมีปัญหาตรงนี้ที่ว่าลมมันแรงแล้วมันพัดหัก
ลมมันแรง อ๋อเอาแล้วที่เขาทำกันทั่วไปอ่ะ
ก็เลย
ผมว่าบางแห่งที่เราไปนี่ลมก็แรงอยู่นะ
ทำ ครับลมแรงไปก็ไม่ดี
ดี
นั่นอย่างที่ผมบอก
ต้องพอดีพอดี
ก็คือใช่ครับเป็นการมันต้องการมันก็ต้อง วางแผนมาแล้วแหละหรือว่าคำนวณมาให้ดีแล้วล่ะคำนวณตอนแรงลมเพราะก่อนหน้านั้นเขาก็คงได้ข้อมูลไปเยอะแล้วเกี่ยวกับการผลิตกังหันลมเพื่อให้ทนต่อแรงลมในภายในพื้นที่
ครับ ครับ ครับอ่ะก็ขอให้ความฝันของพี่กบเป็นผลสำเร็จก็แล้วกันนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
แล้วผมก็ต้องรบกวนพี่กบด้วยนะครับว่าเราจะต้องไปเจาะหลายๆอย่างในปศุสัตว์ให้ครบทุกอย่างที่เราพูดมา
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นแพะเป็นเป็ดเป็นกบ เป็นปลานะครับ
ครับ
ตอนนี้เราผ่านวัวไปแล้วอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างอื่นก็ต้องรบกวนพี่กบแล้ว
ได้ครับ
ครับ